สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟ ห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม Honda Jazz นะครับผมณตอนนี้ที่ ห้าสิบสี่นิวัฒน์เรามีเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด คันนะครับผมประกอบไปด้วยรุ่น อาร์ เอส รุ่น V และก็รุ่น S นะครับผมก็คือรุ่นเริ่มต้นแล้วก็รุ่นเกือบกลาง แล้วก็รุ่นท็อปสุดเลยนะครับผมอ่าที่มันหายไปก็คือรุ่น เอส วี แล้วก็รุ่น V Plus นะครับผมอ่าไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราจะพาชม เจ็ด คันนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจ Honda Jazz อยู่นะครับผมไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าวันนี้เรามีราคาที่แบบต้องบอกเลยว่า ขายกันไม่แบบเอาไม่เอาค่าคอมอะนะพอจะเข้าใจใช่ไหมเซลล์นี่มันก็อยู่ด้วยค่าคอมใช่ไหมแต่ผมขายผมไม่เอาค่าคอมนะครับผมเอาแค่ยอดนะฮะวันนี้บอกเลยว่าเจอของดีแน่นอนนะครับผมเพราะว่า Honda Jazz นี่ก็เป็นรถที่ถูกใจวัยรุ่นเนาะดีไซน์มันดูสวยแล้วก็สามารถที่จะขนของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถึงจะเป็นรถเก๋งห้าประตูนะฮะแต่ว่ามันขนของได้เยอะมาก คุณเชื่อไหมว่า Honda Jazz สามารถขน Honda Wave ได้นะฮะมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เนี่ยนะขนขึ้นไปทั้งคันได้เลยนะครับผมคือมันอเนกประสงค์มากเลยนะ เดี๋ยวถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ Honda Jazz GK นะครับผมนี่ก็เป็นโฉมคือเป็นโฉมก่อนที่จะยุติการจำหน่ายในประเทศไทยนะครับอ่าก็เป็นโฉมจริงๆแล้วมันยังขายอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ขายแล้วนะ ไม่ใช่ว่ายุติการผลิตนะเขายังมีตัวใหม่ออกมานะผมแต่ในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้นำเข้ามาขายนะครับ ก็คือจะยุติแค่โฉม จี เค ก็คือโฉมนี้นี่แหละ น่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าโฉมใหม่ก็ดูสวยนะที่ญี่ปุ่นนี่คือแบบผมมันดูเท่ มันดูสวยอะ่ะเออรุ่นใหม่ๆมันดูดีด้วยนะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่ายังเป็นรถที่น่าสนใจอยู่นะครับเพราะมาพร้อมเครื่องมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมรหัส แอล หนึ่ง ห้า แซด นะฮะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเกียร์ ซี วี ที นะครับผมขับดีใช้งานดีประหยัดน้ำมันรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า ด้วยแต่แนะนำให้เติมแค่ อี ยี่สิบ ก็พอนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ฝั่งขวาท่านผู้ชมเนี่ยสามคันแรกก็คือรุ่น อาร์ เอส นะครับผมได้แก่สีขาวสีเงิน สอง คันนะฮะส่วน สี่ คันทางซ้ายนะครับผม สี่ คันนะก็คือรุ่น S คันแรกแล้วก็รุ่น V สาม คันตรงกลางนะครับผมอ่าเป็นอย่างนี้นะ เรามาเริ่มกันที่รุ่น อาร์ เอส กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราดูรุ่นท็อปก่อนเนาะเราดูรุ่นท็อปก่อนว่ามีออปชันอะไรบ้างนะครับผมแล้วเราค่อยไปดูรุ่น V แล้วก็มารุ่น S นะครับผมเราจะได้รู้ว่าในรุ่นท็อปมีอะไรในรุ่น V อะไรหายไปและในรุ่น S อะไรหายไปนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยก็คือคันสีขาวนะครับผมคันนี้ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Minor Change นะครับหน้าตาดูสวยดูหล่อมากในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยก็จะได้การตกแต่งที่ดูสปอร์ตดูซิ่งนะครับผมมีโลโก้ อาร์ เอส ที่กระจังหน้าล้อแม็กเป็นสี two-tone นะครับดูสวยมากๆแล้วก็กระจกข้างสีดำเสาอากาศครีบฉลามนะครับผมดูหล่อเลยนะฮะและที่สำคัญเนี่ยเขามาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยก็คือ ระบบ shift เกียร์ที่พวงมาลัยนะครับผมนี่เป็นเกียร์ ซี วี ที ที่สามารถปรับอัตราการทดได้มีเฉพาะรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นในรุ่นอื่นจะไม่มีนะครับผมอ่ะเรามาดูราคานะครับในส่วนของคันนี้ คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหม หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผมพูดราคาหักส่วนลดไปเลยแล้วกันนะฮะจะได้ไม่สับสนกันนะผมเดี๋ยวจะพูดว่า สี่แสนแปดหมื่น เหลือ สี่แสนหกหมื่น มันจะงงนะครับผมพูดราคาขับหักส่วนลดไปเลยแล้วกันเนาะอ่า ราคาคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมกับ Honda Jazz GK รุ่นท็อปสุดนะฮะ หนึ่งจุดห้า RS Minor Change นะครับหน้าตาดูหล่อดูสวยมากสีสันนี่ต้องบอกเลยว่ามีการเก็บสีเก็บรายละเอียดให้แล้วนะครับผมเรื่องของริ้วรอยรอยเบียดรอยเฉี่ยวรอยขูดขีดอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วนะครับผมทางห้าสิบเราจัดการให้หมดแล้วนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะสภาพสวยสีขาวจะแต่งขึ้นนะครับชุดแต่งโมดูลงโมดูโลอะไรนี่คือแต่งสวยมากนะครับนี่ภายในนะครับผมนี่เปิดภายในให้ดูกันดีกว่า คันนี้ภายในหุ้มเบาะเป็นเบาะหนังมานะผมอันนี้ไม่ใช่ของเดิมจากโรงงานนะโรงงานจะเป็นเบาะผ้านะครับต้องอธิบายก่อนนะผมคันนี้เจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังมาเป็นหนังสีดำนะครับผมหนังก็เป็นหนังสังเคราะห์ไม่ใช่หนังแท้นะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะฮะเป็นหนังสังเคราะห์นะอ่าออปชันที่ได้นะครับผมได้อะไรบ้างในรุ่น RS นะก็คือได้หน้าจอสัมผัสนะครับผมแต่ไม่สามารถใส่แผ่นได้นะครับต้องอธิบายก่อนนะเป็นหน้าจอรองรับบลูทูธ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะครับระบบสัมผัสนะครับผมแต่ไม่สามารถใส่แผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับท่านใดที่ยังชื่นชอบในการดูหนังฟังเพลงผ่าน ซี ดี นี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนนิสัยมาฟังผ่านบลูทูธมาฟังผ่าน เอ็ม พี สาม ผ่าน ยู เอส บี นะครับผมนะเครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัตินะครับหน้าจอแสดงผลเป็นแบบสัมผัสนี่เยอะเปิดให้ชมกัน นี่นะครับเป็นแบบสัมผัสแบบนี้สวยมากๆนะครับผม คือสวยมากๆนะแอร์ออโต้นะครับเป็นแอร์ออโต้อัตโนมัติปรับอุณหภูมิได้นะครับผมแล้วก็การแสดงผลก็จะเป็นแบบเรืองแสงขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเวลาเราเพิ่มลดเนี่ยก็จะเป็นใช้การแตะๆเอาไม่ใช่ปุ่มนะใช้การแตะเอาเป็นสัมผัสนะครับ ดูดีมากๆนะครับผมดูหรูหราสวยงามมากๆแล้วเวลาเราดับเครื่องเนี่ยมันจะดำไปเลยนะเดี๋ยวดูนะอ่ะเห็นไหมมันเป็นผิวกระจกแบบเรียบนะครับผมดูไฮเทคมากๆเลยเนาะในส่วนของลงด้านล่างลงมาเนี่ยก็จะมี ที่วางแก้วน้ำแล้วก็คันเกียร์นะครับผมที่เป็นคันเกียร์ ซี วี ที นะครับจะไม่มีบวกลบนะฮะบวกลบจะไม่มีนะผมเบรกมือเป็นแบบธรรมดามีที่พักแขนตรงกลางให้นะรุ่น RS นะครับผมจริงๆแล้วมีตั้งแต่ในรุ่น เอส วี นะนะรุ่น RS ก็จะได้ที่พักแขนตรงกลางนะครับผมรุ่นต่ำลงไปจาก เอส วี ก็จะไม่มีที่พักแขนนะครับนี่เป็นไงภายในสวยมากๆนะมาดูเบาะหลัง นี่นะครับ เบาะหลังก็สามารถที่จะนั่งได้เยอะเลยนะครับผมกว้างมากๆเป็นรถห้าประตูที่กว้างมากนะผมบอกเลย Honda Jazz นี่อเนกประสงค์จะนั่งเดินทางโดยสารก็ได้นะครับจะขนของก็ดีเดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูนะครับการพับเบาะก็ไม่ยากนะครับผมมีสลักให้อยู่ตรงนี้ปึ๊บ นะฮะพับแล้วมันก็จะเรียบแบบนี้นะครับผมคือมันกว้างขนาดที่ว่าสามารถเอามอเตอร์ไซค์หนึ่งคันน่ะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีอ่ะ ใส่เข้าไปได้นะครับใส่เข้าไปได้คือ Honda Wave อ่ะขนได้สบาย Honda Click ก็ขนได้นะครับผมจอดเอียงๆเฉียงๆนะฮะหาเชือกลงเชือกล็อกอะไรผมเคยเห็นวัยรุ่นเขาขนกันนี่คือแบบงงเลยนะรถมันคันไม่ใหญ่นะแต่มันขนของได้เว้ยเนี่ยคุณดูนะ รถมันคันไม่ใหญ่มากนะฮะแต่มันขนของได้คือมันสบายอ่ะมันจะอเนกประสงค์อะไรขนาดนี้นะครับผมอ่ะนี่คือตัว อาร์ เอส นะครับผมราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสำหรับคันนี้นะถัดมาคันสีเงินนะครับผม คันสีเงินคันนี้นะครับผมก็คือรุ่นเดียวกันรุ่น อาร์ เอส นะครับรุ่น อาร์ เอส เหมือนกันนะครับผมอ่าเรามาดูรายละเอียดกันก่อนนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมนี่ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาเท่ากันเนาะแต่ปีจะใหม่กว่าหนึ่งปีแล้วก็เลขไมล์นี่ก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมต่างแค่สีนะครับต่างแค่สีราคาที่ต่างกัน ราคาที่มันต่างกันต้องบอกว่ามันต่างกันเพราะอะไรคือหนึ่งเลยอันนี้ปีใหม่กว่าแต่ราคาเท่ากับตัวสีขาว นะครับเนื่องจากว่า ราคาสีอันนี้เขาพูดกันตามตรงนะครับผม ราคาสีนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันสีขาวจะแพงกว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ตามนะครับผมสังเกตหลายทีแล้วสีขาวจะราคาสูงกว่าประมาณหมื่นหนึ่งประมาณ ห้าพัน อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่รู้ทำไมนะครับผมอ่ะทีนี้ เรามาโฟกัสคันนี้นะครับ Honda Jazz คันนี้เรามาโฟกัสคันนี้นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลปี สองพันสิบแปด ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรุ่นท็อปสุด อาร์ เอส นะฮะเมื่อกี้เราดูฟังก์ชันไปแล้ว มันก็จะเหมือนกันนะครับผมมันจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะทั้งสองคันนี้มันจะต่างกันตรงไหนคือภายในนะครับคันนี้ภายในจะเป็นเดิมๆเลยเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับผมจะเป็นเบาะผ้านะครับนอกนั้นคือเหมือนกันหมดนะเรามาดูนะครับผมเราตามมาชมกันนี่ ภายใน นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมสวยมากนะครับมี cruise control นะครับผมมี อ่า multifunction ควบคุมเครื่องเสียงนะฮะมี paddle shift นะครับ ก็คือมีให้ครบหมดนะอ่าแล้วคันนี้เป็นเบาะผ้านะครับนี่นะเบาะผ้าแบบนี้นะครับผมเป็นเบาะผ้าสีดำเดินตะเข็บด้วยอ่าด้ายสีส้มส้มแดงๆนะฮะก็ดูสวยดีนะ เนี่ยดูสวยเลยนะครับผมนี่โทษโทษล้มล้มนะนี่ภายในนะครับผมภาพรวมก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเรามาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับเมื่อกี้เราดูไม่ได้เพราะมันแคบนะนี่ด้านหลังของตัว อาร์ เอส นะครับผมคุณก็จะได้ในส่วนของ diffusion ด้านล่างนะครับ diffusion นะฮะ ก็คือมันจะเป็นซี่ที่เป็นแบบเหมือนรถแข่งรถแต่งอะนะแล้วก็ได้สปอยเลอร์ด้านบนนะครับเสาอากาศ คันสีขาวได้ครีบฉลามแต่คันนี้จะเป็นเสาแบบชี้ดงชี้เดนะครับเออเนาะแปลกดีว่ะ จริงๆแล้วเนี่ย อาร์ เอส ควรจะเป็นเสาอากาศครีบฉลามนะครับคันนี้เนี่ยน่าจะไปเปลี่ยนมานะน่าจะไปเปลี่ยนมานะผมอาจจะเกิด เรื่องของชิ้นส่วนมันเสียหายอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ว่ากันไปนะก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเรามาดูพื้นที่การขนของด้านท้ายกันหน่อยเมื่อกี้สีขาวไม่พาดูนะ นี่ เรามาดูพื้นที่การขนของนะครับผมคือถ้าคุณนั่งโดยสารเนี่ยพื้นที่การขนของมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับก็จะมีให้ประมาณนึงนะก็สามารถขนได้นะครับผมถึงมันจะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับแต่สามารถใส่กระเป๋าใส่สัมภาระนะครับผมแล้วก็นั่งเดินทางโดยสารได้โดยที่ไม่ต้องเอาสัมภาระมาวางบนตักนะครับผมเคยเคยเห็นไหมว่า รถห้าประตูที่เป็นรถที่ไม่ใหญ่เป็น city car B segment อะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีเนี่ยของมันวางท้ายไม่ได้ต้องเอาของมาวางที่ตักวางที่เท้านะครับผมมันทำให้การนั่งโดยสารมันลำบากนะมันไม่ถนัดนะแต่ Honda Jazz เนี่ยมันสามารถที่จะวางของแล้วก็นั่งโดยสารได้โดยที่เราไม่ต้องมาวางตรงที่พักทงพักเท้านะครับผมและถ้าคุณไม่ได้นั่งเยอะนะครับสามารถที่จะขนของแบบจุใจได้นะครับผมเมื่อกี้พับเบาะให้ดูแล้วนะผมมันกว้างมากนะครับผมคือขึ้นไปนอนนอนได้เลยเอาฟูกปูนอนได้เลย Honda Jazz เนี่ยนะไม่ได้ต่างกับ พี พี วี เลยนะครับถือว่าเป็นรถที่กว้างจริงๆนะอเนกประสงค์จริงไหมมันถึงได้นิยมไง มันถึงได้นิยมมากๆนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกให้ฟังกันนะครับผมอ่ะนี่คือคันที่สองนะครับ Honda Jazz rs นะ นะถัดมาคันที่สามนะครับผมคันนี้เราก็จะไม่ได้ขอพูดอะไรเยอะเพราะว่าออปชันฟังก์ชันอะไรพูดไปหมดแล้วนะครับมันก็คือรุ่นเดียวกันนะครับผมก็คือ Honda Jazz หนึ่งจุดห้า rs เหมือนกันนะครับคันนี้นะครับผมในส่วนของรายละเอียดเนี่ยก็คือจะเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะครับเลขไมล์น้อยมากนะ ห้าหมื่นสองพัน กิโลนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้เนี่ยราคาจะสูงกว่าสองคันแรก สองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่ว่าเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเองนะครับเลขไมล์นี่หายไปครึ่งหนึ่งนะครับผมราคาสูงกว่า สองหมื่น นะครับอันนี้คุณต้องลองพิจารณาดูนะผมไม่สามารถบังคับคุณได้นะผมคุณเจ้าของเงินนะ ตัดสินใจเอานะครับมาก่อนได้ก่อนเพราะว่าสินค้ามือสองเสน่ห์มันคืออะไรมันมีแค่คันเดียวในโลกนะครับสภาพแบบนี้มันมีแค่หนึ่งคันเดียวมันมีแค่คันเดียวอ่ะมันไม่มีคันอื่นที่สภาพแบบนี้นะครับอ่าถ้าคุณมาก่อนคุณได้ก่อนนะครับผมคันนี้เลขไมล์ห้าหมื่น นะราคาแพงกว่า สองหมื่น แต่ได้สภาพที่ดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้แต่งล้อแม็กมานะครับแต่งใส่ล้อแม็กมานะผมเป็นล้อแม็กซิ่งนะครับก้านยกสีดำสวยเลยนะครับมาดูคันจริงมาทดลองขับดูนะครับผมบอกเลยว่าจิ๊ดจ๊าดสะใจแน่นอนนะฮะแต่ว่าไม่ได้แต่งเครื่องไม่ได้แต่งช่วงล่างนะแต่งแค่เรื่องของความสวยงามเรื่องของล้อเท่านั้นเองนะผมไม่ได้แต่ง ชุดแต่งคาร์บงคาร์บอนเปลี่ยนฝาแคปลง Kevlar อะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผมมันทำให้ตัวรถมันแบบบางทีนะคือเข้าใจนะว่า Kevlar บางทีมันมีมูลค่านะครับผมมันแพงแต่เวลาเรามาขายมือสองตามร้านเนี่ยเขาอยากจะได้รถเดิมๆมากกว่านะครับผมแต่มันก็จะตรงข้ามกับเต็นท์ขายรถซิ่งใช่ไหมมันก็คนละมุมมองกันนะคนละมุมมองกันนะผมอันนั้นก็ไม่ขอก้าวก่ายนะครับมันก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะอ่ะคันนี้รุ่น rs นะครับราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ ห้าหมื่น กิโลนะครับผมคันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังหุ้มมาให้แล้วนะครับผมนี่หุ้มมาให้แล้วแบบนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับผมออปชั่นฟังก์ชันมีให้ครบเหมือนกันนะครับผมใช้งานได้ทุกฟังก์ชันไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องนะไม่มีอะไรเสียหายชำรุดนะครับสภาพถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผม บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่านี่ก็คือ อาร์ เอส ทั้ง สาม คันนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของรุ่น V นะครับ รุ่น V จะมีอยู่ สาม คันนะครับผมมีสีเงิน สอง คันตรงนี้ แล้วก็สีขาวคันนี้นะครับที่เป็นรุ่น V นะในส่วนของรุ่น V นะครับผมเรามาชมกันทีละคันนะครับอ่ะ ถัดมาคันนี้ คันนี้นะครับ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า V นะครับปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน กิโลนะครับผมคันนี้เลขไมล์ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะอ่าราคาอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปี สองพันสิบแปด รุ่น V นะครับรุ่น V ก็จะได้ออปชันที่ด้อยกว่ารุ่น อาร์ เอส นะครับผมหายไปหลายอย่างนะครับผมสังเกตได้จากด้านหน้านะครับผมคุณสังเกตว่ากันชนหน้าจะไม่ได้สปอร์ตนะฮะจะไม่ได้มีพลาสติกกัดลาย Kevlar แล้วนะจะเป็นสีเดียวตัวรถนะครับผมไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบเหลี่ยมนะครับจะไม่ใช่แบบกลมซิ่งนะล้อแม็กก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับผมไม่ใช่สี two-tone นะครับผมแล้วกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มแทนนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นหลอดไส้จะไม่ใช่หลอด แอล อี ดี แล้วนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับผมในส่วนของภายนอกนะ ภายนอกเนาะก็เรื่องของแต่งนะ อ่าภายในก็จะมีของที่หายไปด้วยนะครับผมเรามาดูดีกว่าว่าอะไรหายไปนะนี่ ด้านในนะครับผมสิ่งที่ขาดหายไปก็คือหนึ่งเลยนะครับ เครื่องเล่นนะฮะที่เป็นเครื่องเล่นธรรมดาแล้วนะเป็นเครื่องเล่น ซี ดี ไม่ใช่ ซี ดี ด้วยใส่แผ่น ซี ดี ไม่ได้ เครื่องเล่นบลูทูธ เอ็ม พี สาม แต่หน้าจอสัมผัสไม่ได้นะครับผมนะแอร์เป็นแบบ manual นะครับแอร์เป็นแบบ manual เป็นแบบบิดหนึ่ง สอง สามแล้วนะครับไม่ใช่หน้าจอแสดงผลสวยๆแบบเมื่อกี้แล้วนะครับปุ่มควบคุมวิทยุยังคงอยู่นะครับผมแต่สิ่งที่หายไปคือ Cruise Control และ Paddle Shift นะครับ Cruise Control และ Paddle Shift หายไปนะครับผมมาถ่ายใกล้ๆให้ดูนะนี่ เห็นไหม Cruise Control ไม่มีนะครับแล้วก็ Paddle Shift ไม่มีนะครับผม การตกแต่งภายในนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางไม่มีจะเป็นที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำแทนนะครับเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้านะนะในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารเท่ากันนะครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกัน นะครับผมอ่านี่ก็คือคันแรกของรุ่น V นะครับถัดมาคันที่สองของรุ่น V นะครับผมก็ยังคงเป็นสีเงินอยู่นะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมเรามาดูรายละเอียดนะฮะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย กิโลนะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ก็จะสูงกว่าคันเมื่อสักครู่นี้ประมาณ สองหมื่น นะครับแต่เลขไมล์น้อยกว่าประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลนะครับก็อย่างที่บอกคือมาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนคุณจะได้รถที่สภาพดีก่อนนะถ้าคุณหา Honda Jazz อยู่ นะครับผม อ่าก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผมไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะครับทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับผมคุณไม่ต้องมาแบบว่าเกรงใจนะไม่ต้องเกรงใจนะผมโทรเข้ามาได้เลยคุณโทรมาผมดีใจต่างหากนะครับคุณไม่ต้องกลัวผมรำคาญนะครับโทรเข้ามาผมโคตรดีใจเลยนะผมที่มีลูกค้าโทรทักเข้ามานะครับผมบอกยิ่งบอกมาว่าดูจาก YouTube ดูจาก TikTok นี่ผมโคตรดีใจเลยนะผมเพราะว่าบางทีลงคลิปไปเนี่ยไม่มีใครโทรมาก็มีนะอันนี้ก็ยอมรับว่าตามตรงนะลงคลิปไปบางทีไม่มีใครโทรมาเลยนะครับผมก็มีนะอ่านะก็ต้อง รบกวนนะผมถ้าสนใจโทรเข้ามาเลยนะครับโทรเข้ามาเลยนะมามาดู คันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะครับผม นี่มันก็จะเป็นเดิมๆทั้งหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมฟังก์ชันมันหายไปเยอะเหมือนกันจากรุ่น อาร์ เอส นะครับในส่วนต่างราคาก็ประมาณ สี่ห้าหมื่น นะครับผมนะรุ่น V รุ่น อาร์ เอส นะครับผมก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมนี่เบาะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับก็ถือว่า เป็นรถที่น่าใช้นะผมแต่ว่าฟังก์ชันออปชันบางอย่างนี่คุณก็ต้องอาจไปซื้อเพิ่มเอาเองอย่างเครื่องเล่นวิทยุอย่างเงี้ยมันสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้คือระบบเครื่องปรับอากาศหน้าจอแสดงผล นะครับที่มันไม่สามารถซื้อใส่ได้นะครับผมอ่ะถัดมา นี่นะครับ แจ๊สสีขาวเป็นรุ่น V นะครับผมมันก็ดูสวยอีกแบบนะฮะมันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมมาคันนี้นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเลขไมล์แสนสี่นะครับปี สองพันสิบเก้า เนาะก็จะเป็นคันสีขาวคันนี้นะครับ อ่าเนี่ยเป็นคันนี้สีขาวนะครับผมอ่ามันก็จะต่างกันที่สีนะแล้วก็เลขไมล์นะครับผมเมื่อกี้ มันเท่าไหร่วิ่ง เก้าหมื่น นะคันนี้วิ่งแสนสี่นะผมต่างกันอยู่ ห้าหมื่น นะครับผมต่างกันอยู่ ห้าหมื่น กิโลราคาส่วนต่างก็นั่นแหละตามที่คุณเห็นเลยนะครับผมต่างกันประมาณหมื่นสองหมื่นเนาะถ้าจำไม่ผิดนะผมขี้ลืมมากนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ นะครับสำหรับรุ่น V นะครับรุ่น V จะมีอยู่สามคันนะครับผมมา เข้ามาดูคันสุดท้ายของคลิปนี้นะครับคันนี้ให้ดูราคาก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูรถ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ถึง สี่แสน บาท สามเก้าเก้า กับ Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า S นะครับ คันนี้คือรุ่นเริ่มต้น หนึ่งจุดห้า S นะครับผมอะไรต่างกันไป นะครับ ล้อไม่ได้เป็นล้อแม็กแล้วเป็นล้อกระทะฝาครอบนะครับไฟตัดหมอกด้านหน้าไม่มีนะครับในรุ่น S นี่คือแบบจะเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับผมเน้นใช้งานเลยนะครับไม่ได้เน้นฟังก์ชันเลยนะ นี่ดีไซน์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมถ้าดูผิวเผินเนี่ยถ้าเอาล้อแม็กมาใส่ก็จะดูไม่ต่างกับรุ่น V เท่าไหร่ใช่ไหมอ่าแต่ทีนี้สิ่งที่มันต่างกันก็คืออะไรในส่วนของภายในนะครับเรามาดูภายในนะ นี่ ออปชันภายในนะครับ ในรุ่น S เนี่ย multifunction หายไปนะครับ คุณจะไม่ได้ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมจะไม่มีแล้วนะครับ และสิ่งที่หายไปอย่างหนึ่งคือปุ่ม Start นะครับ คุณจะได้เป็นกุญแจเสียบแบบนี้นะครับ เสียบ Start เพราะในรุ่น V เนี่ยเป็นปุ่ม Start นะครับ เป็น Push Start Start Stop มีกุญแจ Keyless นะครับผมที่มือจับก็จะมีปุ่ม Keyless นะครับ แต่ว่าในรุ่น S จะไม่มีนะครับ ในรุ่น S เนี่ยมันก็จะเป็นกุญแจเสียบธรรมดานะครับผมอ่านี่ก็คือในส่วนของภายนอกที่มันหายไปนะครับ ในส่วนของภายในเนี่ยก็หายไปก็ multifunction เนาะส่วนตัวเบาะโครงสร้างต่างๆ ก็คือเท่ากันหมดนะครับ เครื่องยงเครื่องยนต์ช่วงล่างอะไรก็เหมือนกันหมด นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ็ด คันนี้นะครับผม Honda Jazz นะ Honda Jazz GK นะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมเป็นรถยนต์ที่น่าสนใจนะครับ ราคาไม่สูงเริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับไปจนถึง สี่แสนห้าหมื่น นะครับผมที่เป็นรุ่น rs นะครับคือถ้าท่านใดเนี่ยกำลังหารถที่ราคาไม่แพงผ่อนถูกๆนะฮะประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทจนถึง แปดพัน เนี่ย Honda Jazz เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดี ผมชอบแนะนำ Honda Jazz อย่างหนึ่งคือมันอเนกประสงค์ด้วยมันใช้งานได้ดีด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของอารมณ์อะไหล่มันก็ยังมีให้คุณได้ใช้งานนะผมของตรงของแต่งก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะผมเป็นเป็นรถที่ได้รับความนิยมมากในหมู่ที่แบบหมู่วัยรุ่นน่ะทำให้เรื่องของการ maintenance เรื่องของการแต่งนะครับสำหรับคนชอบแต่งรถเนี่ยมันรองรับไปหมดเลยนะครับมันรองรับไปซะทุกอย่างเลยนะแล้วก็การใช้งานเนี่ยใช้ ห้า ปี หก ปีหลังจากนี้ไปก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับมันยังใช้งานได้ดีนะครับผมเครื่องยนต์มันไม่ค่อยจุกจิกมากนะครับผมแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันออปชันอาจจะเทียบรถใหม่ไม่ได้นะครับแต่ก็ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมก็ฝากไว้นะครับขอขอบคุณนะฮะท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมถ้าสนใจโทรเข้ามานะไม่ต้องเกรงใจโทรเข้ามาเลยนะครับเบอร์ขึ้นให้ด้านล่างตลอดทั้งคลิปเนาะสำหรับวันนี้ผมก๊อฟห้าสี่นิวัฒน์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ